โอเคตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่งานอาร์ตเลนที่มอขอแล้ว
จริงว่ะของจริงโคตรเหมือน
เคยไป
ตื่นเต้น
คืออันนี้อันนี้
คือพี่อ่ะไม่ควรมาเดินแบบงานอะไรอย่างนี้เว้ย
ทำไมพี่
กูต้องไปเดินเยาวราชดูปิงปองโชว์อะไรอย่างงี้
อาการคุณเป็นไงครับตอนนี้คุณรู้สึกคุณยืนมึนมากครับ
ผมไม่ค่อยสบายแล้วตอนนี้เพิ่งตื่นด้วยมันก็เลยค่อนข้างอื่นๆนะแต่ก็จะพยายามที่สุด
แล้วก็ทิ้งให้พี่ปื้อตัวนั้นไปเลย
เอากูมาโดนด่า
ไปดีกว่า
อ้าวพี่ลองเรียกตีให้ได้สักตีหนึ่งดิ
หิวตีนเว้ย
โย่สวัสดีครับผมต้าครับ
ต้าครับมาเปิดคลิปบนมอไซค์อีกแล้วครับที่แล้วก็เปิดบนมอไซค์
ฮ่าน้องสาวไปไหนจ๊ะ
พี่ชายเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้คืองานอาร์ตเลนเหมือนกันมันคืองานอาร์ตเลนเหมือนกันแต่รอบนี้มันเป็นอาร์ตเลนที่ใหญ่กว่าคราวที่แล้วคราวที่แล้วมันเป็นงาน handmade รอบนี้เป็นงานศิลปะแบบล้วนเลย
ถูก
ละ จริงมันเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ว้าวเลยนะเนี่ยโอ้โห
เฮียเด็กร้องไห้เลย
ให้เด็กร้องไห้
โหแค่เริ่มพูดแป๊บเดียวเด็กร้องไห้เลยเหรอเนี่ย
ช่องผมจะเป็นศิลปะใช่ไหม
อ่า
สักพักหนึ่งปั๊บศิลปะแม่งใช้เวลานาน
ใช่
ก็เลยโอเคตัดใจแล้วกันไม่เอาศิลปะละวอล์กไปทั่วแล้วแกล้งคนไปทั่วแทนโดนดราม่าอีกโอเคกูธรรมดาก็ได้วะ นั่นแหละแล้วเราก็จะไปกินลมชมวิวกันแถวนั้นเพราะว่าเป็นงานของมขคณะศิลปกรรมหรือเปล่าวะ
เดี๋ยววันนี้มันมีทั้งสองงานเลยมีทั้งงานอาร์ตเลยแล้วก็เป็นงานอาหารนานาชาติซึ่งจริงๆอ่ะฉันจะไปถ่าย
มันคืออาหารนานาชนิดไม่ใช่อาหารนานาชาติ
มีลูกชิ้นมีน้ำลำไย ก็เลยเออไม่ถ่ายดีกว่า
ตั๊กแตนทอด เดี๋ยวเราไปศิลปะเสร็จปั๊บเดี๋ยวผมพาพี่มาเปิดท้ายต่อ
เปิดท้ายมี เปิดท้ายเปิดท้าย
เปิดท้าย พี่ก็ถ่ายเปิดท้าย
อ่า
ไปนั่นแหละแล้วเดี๋ยวผมถ่ายนานาชาติแล้วจะแซงเล่นทำไมเนี่ย ทำไมก็ไม่พูดแล้วมันก็ขี่ไปเลยแล้วก็คือวันนี้คือมีสี่คน
เออ
ผม พี่ก๊อต
ครับ
เจเค
ครับ
แล้วก็ Mr.peud
ครับเอออุ้ยน้ำลาย น้ำลาย
คือไม่หิวเหรอ
เอาแกมึงพ่นมา
อ้าวทำไมผมอ่ะขอโทษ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 นั่นแหละแล้วเราก็ไปเจอกันตอนที่มันถึงกันเลยแล้วกันนะ
โอเคป่ะเจอกันที่งานนะจ๊ะ
คิดเหมือนกันเลยจ้ะเราออกได้ไงล่ะเนี่ย
จ้าอุ้ยหล่อจังเลยจ้า โอเคตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่งานอาร์ตเลนที่มอขอแล้วซึ่งตรงเนี้ย
ฮะ ถูก
คือหน้างาน
วันนี้ช่องKOT GREEN พามาทำอะไรครับ
ช่องผมครับ
ช่อง ช่องไอ้นี้
ช่องผมครับ
และสามสองหนึ่งมึงยังถามกูอยู่เลยว่าเอาไงต่อวะ
เอาว่าไม่รู้ผมไม่เคยมาตลาดแล้วเดี๋ยวผมต้องมาเดินเปิดคลิปแบบนี้ไง
โหแล้วคนอย่างเยอะ
ใช่ คือทุกคนดูข้างหน้านะคะฝั่งนี้จะเป็นโซนที่เป็นอาหารจริงๆมันมีอาหารฝั่งนี้อีกแล้วตรงไปอีกแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นของโซน
ถูก
feel มันเหมือนเป็นแบบตลาดนัดญี่ปุ่นเลยอะ
จริงว่ะของจริงโคตรเหมือน
เคยไป
ตื่นเต้น
พี่ก็ตื่นเต้นได้ฟอร์มมากอะ
ไอติม
คุณเติมอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ เอาก็ feel ตื่นเต้นไง
คิดถูกไหมเอาไอ้ปืนมาเนี่ย
ถูกเพราะผมไม่รู้ผมจะพูดอะไร
ถูกแล้วเพราะผมรักในงานศิลปะ
เด็กเด็กร้องไห้นะ
พี่ปืนเพิ่งตะโกนนิดเดียวเอง
เนี่ยแหละพี่ก็เดินผ่านของกินเร็วมาก
ก็คือพูดไปด้วยเดินไปด้วยไงซึ่งคือเราจะกินอะไรยังไงงง
เนี่ยคือพี่กรณ์เคยบอกว่าตรงนี้มันมีเขาไปขายตามหลายที่แล้วแล้วมันซ้ำหลายที่มาก
รถที่เป็นฟู้ดทรัคเนี่ยมันมีอาตลาดจอมพล
ตลาดนัด
ตังไนท์ไป
นี่ให้กูมาทำอะไรวะให้กูพูดตอนไหนบอกนะ
เหมือนเหมือนเอามาเดิน
เออ
เนี่ยเดินเดินนี่ล้วงกระเป๋า
อะไรนะ
เอามาเดินเรียกตีนอะ
อ้าวพี่ลองเรียกตีให้ได้สักตีหนึ่งดิ
หิวตีนเว้ย
เขามีงานคอสเพลย์จริงเลยเห็นไหมนี่อันนี้ก็คอสเหมือนกัน
คอสอะไรอ่ะ
คอสเป็นหมาคอสเป็นหมาคอสเป็นหมา
เห่าห้องห้องทั้งวัน
เอากูมาโดนด่า
กูไปดีกว่า อันนี้มัน KOT GREEN ไหมอันนี้อันนี้
อันนี้ก็เหมือนอยู่
อันนี้ KOT GREEN
มองอีกก็ไอ้นี่
อันนี้อูจุน อันนี้บอสเยลโล่เนี่ยเฮ้ยนี่มี
เอว
MAY PINK ด้วย
เฮ้ย Mr.peud
โอ้
ไม่ Mr.peud อะต้องไอ้นี่ถูกละ
อ่ะเก่งนะเอาไอ้เจเคมาทำไม
มาเดินเรื่อยๆเฉยๆ
อ๋อเดินให้คนเต็มๆ
เอามา
<laughs> นี่เขาคอสเพลย์เหมือนพี่เลย
แล้วมึงมาทำไม
ไม่รู้กูมีมารยาท อันนี้คืองานทำมือปะ
งาน handmade ทั้งหมดเลย
งานทำมือหมดเลยมาเป็น handmade
อ๋อเหรอ
แกจะบอกให้ข้างหน้ามันมีรูปวาดด้วย
อันนี้ก็ทำเหรออันนี้ทำเองอะนะ
ใช่ในนี้ทำเองหมดเลย
หรอ เอา
มันมีหลายอย่างมากมันมีทั้งปั้นดินเผาแล้วก็มีสักลายด้วยนะ
คือเราสามารถไปร่วมทำกับเขาได้ไหมแบบเป็นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
นี่ ได้อยากเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ทำได้
เป็นบางงานไหมเป็นบางงานที่สามารถทำได้
ใช่เพราะมันเป็นงานศิลปะเขาแบบ Open the world Oh my world
<laughs> มันก็พูดไปเรื่อยเห็นไหมบอกแล้ว
เอ้าก็พี่บอกให้ผมพูดไปเรื่อยตามสไตล์ผมก็พูดไปเรื่อยเนี่ยมันไม่มีวันจบหรอกถ้าผมพูดไปเรื่อยๆผมก็พูดไปเรื่อยๆแบบนี้
คืออันนี้อันนี้
คือพี่อ่ะไม่ควรมาเดินแบบงานอะไรอย่างนี้เว้ย
ทำไมพี่คน
กูต้องไปเดินเยาวราชดูปิงปองโชว์อะไรอย่างเงี้ย
มึงเยาวราชไม่มีปิงปองโชว์
เอาเหรอที่ไหนวะ
อันนั้นสติ
Walking Street
อ๋อ ไปวิดดี้เอ้ยทำไมไม่ค่อยมีคนเดินใกล้กูเลยเป็นไรวะหิวตีนเว้ย
แค่ขี้มูกเล่น
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
คนกำลังเท่
ให้กูพูดว่าอะไรบอกนะ
ถึงเวลาพี่พูดละ
คือคนส่วนมากที่เขามางานแบบนี้คือเขาต้องการมาดูแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มาดูด้วยมาซื้อด้วยมันมีของที่แบบวาดรูปแล้วก็ขายทำกระเป๋าขาย
ทุก มันมีแจกถุงยางด้วยนะตรงนี้
ไปสิไปตรงนั้นเลยเลย ไปเอาสักแพ็คนึง
อุ้ยแล้วคนเยอะมากเลยดูดิ
อุ้ยอยากวาดอันนี้
ไอเดียปะ
เอาไหม
ได้
อันนี้คือวาดรูปอะไรกันตัวอะไรอ่ะ
ประมูลผลงานน่ารักน่ารักนะครับ
อ๋อ วาดยันเลยเหรอ
งานตามราคา
มันต้องยันดึงดูดคน
ไหนวาดอะไร ลิงมันติดเลทยังไงวะวาดลิงอะดูให้เป็นลิงดิเพิ่มลายตรงนี้หน่อยเฮ้ยอย่าไปเพิ่มขนตามันดิ ยิ่งเพิ่มขนตาอันนี้อันนี้คืออะไรอ๋อ
ถ่ายรูป
สวัสดีครับ แม่ใครเหรอ
อาการคุณเป็นไงครับตอนนี้คุณรู้สึกคุณยืนมึนมากครับ
ผมไม่ค่อยสบายแล้วตอนนี้เพิ่งตื่นด้วยมันก็เลยค่อนข้างอื่นๆนะแต่ก็จะพยายามที่สุดฮะ
ทำไมลิงกูเด่นจังวะทำไมมันไม่จางเหมือนคนอื่นทำไมมันเด่นจังอะ
ไม่แต่แต่มันก็จางเพราะมีคนเดินมาเรื่อย
แล้วตอนนี้น่าจะไม่มีใครกล้าเหยียบเลย
ปลาต่อไหม
ๆอ่ะต่อ
หนูอยากให้พี่ไปนั่งให้เขาวาดหน้าพี่
วาดฟรีไหม
แล้วแต่ศรัทธา
ที่เราไปนั่งแล้วให้เขาวาดให้
ใช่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 แล้วก็ทิ้งให้พี่ปื้อตัวนั้นไปเลย
แต่ละรูปสวยมาก
เดี๋ยวเจอที่วาดรูปต่อไป
อ่าโอเค
นี่พี่ก๊อตถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ้าเป็นแบบฟรีจะเป็นไฟล์นะคะ แต่ว่า หกสิบเก้า บาทจะได้เป็นกระดาษค่ะ สามารถเลือก template ได้
เอาเป็นในเพจ ในเมื่อเรามีแต่ผู้ชายไม่มีตุ๊ดไม่มีผู้หญิงในดังสิ้น
มึงมองข้ามกูไปได้ไง
แต่ละอย่างผมชอบไอ้สี่ห้าเลขห้า
นี้อัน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 นี้
เอาเลขห้าครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหมคะ
อุ้ยพี่ปื้อเขาขอเบอร์พี่
ศูนย์เก้าหนึ่งแปด
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ก็เอาของมึงสิ
เบอร์ถูกระงับยังวะ
ไม่รู้
ไอจีเฟิร์ส underscore T underscore
นี่นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ
หกสิบเก้า
จัดไฟสองฝั่งแล้วก็มี background เป็นสีแดง
ไม่มีตังค์วะ
มี
ครับได้ครับ
ให้
เอาพี่ฝากถือหน่อยทั้งนั้นน่ะ
ได้
ฝากถือถ่ายให้พี่ทั้งงานเลยได้ไหม
สามารถเลือก prop จากตรงนี้ได้นะคะ
อ่า
พี่เจคเลือกให้พี่ก๊อตพี่ก๊อตเลือกให้พี่ปื๊ดพี่ปื๊ดเลือกให้ต้าต้าเลือกให้พี่เจค
อ่าได้อ่าเลย
คือเลือกในนี้เหรอ
เลือกในนี้พี่ต้องเลือกให้พี่ก๊อต
ได้ไหมให้พี่ผู้ชายมันเป็น prop ให้พี่ก๊อต
ไปต่อไม่เป็นแล้ว
เอา
ไปถามคนที่ถ่ายรูปคู่กับพี่เขาได้ไหม
ผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงสิ
พี่ครับคนนี้เขาบอกว่าอยากให้พี่มาเป็น prop ใช่ถือว่าเป็น prop ได้ไหมล่ะ
ได้ไหมพี่ตุ๊กตาเกาะหลัง
หลังได้ยิ่งดีเลย
สามารถเข้าได้เลยนะ
มีนี่มีแว่น
ถูกได้
ถูกแล้วฉันมีแว่นสแวักอยู่
แม่งแล้วกูไม่มีหูด้วย แล้วกูเหมือนปลาไหลใส่แว่นมากเลยตอนนี้
แม่งเลือกมามั่ว
เดี๋ยวนี่กูได้ละ
เอาแล้วกล้องเราไปไหนกล้องเรา
กล้องเราอยู่กับเขา ยืนเรียงได้ไหมเอาแบบให้มันเป็น เออเอออะไรอย่างเงี้ยปื้อปื้อย่อลงได้ไหมปื้อย่อลงนิดนึงโอเคโอเค
โอ้ยก็ยังมาเกาะ
โอ้หลายกล้องจัดกล้องไหนฮะเนี่ย
เปลี่ยน
โอ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยอย่าบังจ่า
มึงเอา center มึงนัดกูก่อนมึงนัดกูก่อนเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
โอเคโอเคครับ
เอามา
อันนี้คือเรารอเขาทำมันนั้นครึ่งชั่วโมง
ใช่เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วไปหาของกิน
โอ้ยสรรหาทำเลยเนาะ
ไป
คือไอ คิว อาร์ code เมื่อกี้ที่เขาให้เราสแกนอะมันมีรูปคนอื่นด้วย
อย่าบอกเอามาหมดเลยนะ
มาหมดเลย
อ่า
คือเขาถ่ายเสร็จเขาขึ้นอัพขึ้นก็ได้ใครถ่ายเสร็จก็อัพขึ้นก็ได้
อ่ะ
เฮ้ยผมอยากเล่นผ้ามัดย้อมอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้าบาบอมไอ้อะ
นี่นี่ฝั่งนี้
เอ้ยเอาดิไป
อ่าได้
มันเป็นบ้าบาบอมอ่ะ
พูดดีๆพูดมันชัดๆเลยทำเองเหรอ
ใช่
พูดแล้วหยดยังไงมันเป็นรูปลิซ่าวะเนี่ย
อันนี้เขาวาดรูป
อ๋อ นึกว่าหยดแล้วแบบแบะออกมาเป็นรูปลิซ่า
หรือ
ถามน้องเฮ้ย แน่ใจนะว่าศิลปะ
ไม่ศิลปะคือ เขาเรียกว่าอะไรวะ
เครียดว่ะ ตอนที่ผมไปคุยแม่งมันก็ไม่อยู่ผมเลย
มันได้ยินอยู่ไม่ศิลปะคือ
ผมไปถามน้องน้องครับ ภาพมันจอมสนุกไหมครับน้องอะไรเนี่ย
สนุกมากครับ จิกแรงด้วย อันนี้เราจะเข้าไปสี่คนเลยปะ
โอ้พอเหรอพื้นที่อ่ะ
พอฉันตัวเล็ก
นุ่นพี่ก๊อตริมนู่นเลย
แต่ฉันออกไปรอข้างนอก
กี่ผืนอะ
ว้า
เอาเราจะเอากี่อัน
แล้วทำกี่ผืนดีสองทำไงวะพี่
สองก็ได้ อันแล้วแต่เลย
ถามผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะ
น้องครับมันทำยังไงเหรอครับในการมัดย้อมผ้านี้ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
สเต็กเมื่อไหร่จะมาเสิร์ฟสเต็ก ไอ้ตามึงสอนกูสิกูไม่เคยทำนะเนี่ย
อ่ะขอกันไกลด้วยกันไกลด้วย
สอนสิไม่เคยทำ
พี่ก๊อตทำไง
ไม่คือผ้ามัดย้อมอ่ะเราจะมัดยังไงก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้หรือจะมัดแบบเป็นดวงฝั่งนี้อันนึงฝั่งนี้อันนึงฝั่งนี้อันนึงก็ได้
แล้วแบบ basic มีไหม
basic ก็ตรงกลาง center เลยขยุ่มตรงกลางเลย
แล้วก็ม้วนเหรอ
ก็ได้แล้วเราก็มัดไปทีละจุก
เหมือนผ้าห่อศพกับเชือกห่อศพเลย
อ่ะ ไม่ใช่
พี่พูด
อีเจ๊ก
เหมาะกับธีมผ้าห่อศพร้านฆาตกรรม
เขาแม่งอาฆาตจัด
หรือมันคือไอ้พวกตุ๊กตาวูดูที่เขาทำของกัน
ไม่อันนี้มันเป็นอ่าธีมของญี่ปุ่นเป็นตุ๊กตาไล่ฝน
เขามองอะไรกันวะเดินไปเดินมา
เขามองหน้าพี่อ่ะ
เออ
เอ้ยมันหล่อจัง
นี่ตัวอะไร แยกไม่ออกว่าไอ้ตัวสี่ขาฝั่งนั้น
นี่ ไปเปรียบผมเป็นกวางซะอย่างนั้นแหละ
โอ้โหกวางแล้วจะน่ารักเลย
ไวหรือเปล่า
กวาง อันนี้ก็ไม่ได้พูดนะ
อะไรไม่ได้ยินช่างมันเถอะ
โอเคมาตอนนี้
ได้ครับ
อ๋อได้ครับ
พี่ปืนน้องเขามาตัดผมให้หน่อย
ตัดผมให้มาอะไร
เอาน้องกลัวแล้วมึง
ใช่ไหมเนี่ยมึงเอากูเหอไปด้วยเลย
อันนี้ basic นะที่เสื้อมัดย้อมเขาทำอ่าไม่ไม่ไม่คือมันต้องใช้ธูปหนึ่งดอกพูดอะไรล่ะ อ่ะหยดตรงนี้ไปก่อน
ตรงนี้เหรอ
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ไม่หยดแบบนี้หยดหยดให้มันให้สีมันเข้าแบบเข้าไปในเนื้อผ้าเออมัน
อ๋อ มันจะเป็นเหมือนเสื้อไอ้ต้าเนี่ยนะ
เออใช่ใช่ใช่อันนั้นมันหยดมาไม่พอนี่แหละศิลปะกู
ศิลปะหรือศิลปะ
ศิลปะอ่ะอันที่สองหยดปึ๊บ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  แต่แบบนี้กับเสื้อมัดย้อมมันเนื้อผ้ามันต่างกันเนาะเสื้อมัดย้อมมันจะแบบซึมง่ายกว่าเร็วกว่า
ผมได้ข้าวต้มมัดแล้ว
เออแบบนี้ก็สวยลายนี้เคยเห็นเขาทำอยู่อืม
ใส่สีเยอะสีมันจะไหล
อืม
พี่เขาถามคำหนึ่งอ่ะ
ฮะ
มาทำอะไร
มันทำ
มันคือศิลปะแบบนี้สวยใช่ไหมพี่ถ้าออกมาใช่ไหมล่ะเห็นไหม
จังหวะตกลมรัก
ทำงานค่ะทำงานเนาะ
สาวน่ารักเดินผ่าน
มึงเต็มพื้นแล้ว
เอาเหรอ ใช่ไหมเนี่ยพี่ก๊อตอันนี้ก็คือได้ใช่ไหม
เออ เออเออต่อไปเอาสีเขียว เอาสีเขียวหยอดแค่ตรงนี้
ตรงไหน
แค่ตรงแค่ตรงหัวนี้หัวจุกนี้ นี่เขียวปะวะเขียวเนาะ
ไม่เขียวอยู่นี่
เออน้ำตาลเอ้าแล้วทำไมกูเห็นเป็นสีเขียวอะ
อ้าว
ไม่สีน้ำตาล
แล้วไงต่ออ่าสีเขียวมา
อ่ะสีเขียวหัวนี้
ฝั่งนี้
เอ
เอาเอาไปเอานู้นเอานู้นไปเอานู้นเออเออกวาดมาเลยนั่นล่ะ
อ พี่เขายังขำมา
ไม่ต้องห่วง
นี่แหละศิลปะของแท้
แบบนี้มันจะสวยนะ
ยิ่งอะไรเละๆมันยิ่งสวย
มันมาจากจิตใจคนอ่ะเอาพี่กำกำปั้นทำไมอะกำอ๋อ นี่เลย
อันนี้เราก็จะมีคอนเซปต์
คือ
ผ้าเช็ดโต๊ะ
เฮ้ยผมว่าได้นะ
ก็ยังดีไม่พูดภาคีริว
ปึ๊บแล้วยังไงต่อครับ
แต่แรกมันก็จะสวยอยู่แล้วอ่ะแกะออกมา
อ่ะพี่
แล้วพี่ก็ถามพี่พี่เขาจะถามพี่คำหนึ่ง มาเพื่ออะไรอย่างเงี้ย
มัดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดูคอยดูของต้าแล้วแกจะรู้ว่าเวลามัดมันออกเป็นไง
โบ๊ะเลยนี่
นี่เดี๋ยวดูเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวาง
เยอะ
อย่าเพิ่งวาง
อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย abstract มึง abstract จริงๆ
ไม่เหมือนแผนที่เดินป่าใช่ไหมสวยไหมทุกคนถือว่าสวยไหมครับ
เห็นไหมสวยเห็นไหม ยิ่งอะไรเละๆยิ่งสวย
ไม่มีใครทำได้เลย
เฮ้ย ไม่มีใครทำได้เลย
จริง
ใครจะมาไปทำละเละเทะขนาดนี้ขายต่อเด็กดีไหมวะหลอกขายต่อเด็กฝีมือ
เราขายตอน
Mr.peud อะไรเงี้ยอันนี้เท่าไหร่นะครับ ขายเด็กสักพันหนึ่งไปกำไรล้วนๆไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะแบบนี้ผมทำอีกมันก็ไม่เป็นแบบนี้นะ
ไปต้นแล้ว แล้วพวกจริงๆพวกงานฝีงานฝีมือแบบนี้แผ่นมันคือมันเป็นแบบแผ่นเดียวในโลกอยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วมันยิ่งมันมันยิ่งแพงใช่ไหมเป็นมูลค่า
เออ ใช่ อืมอืมอืม
เลขเข้ามาเด็กน้อยแถวนี้เป็น เอฟ ซี
ตัวสวยปะ
สวย
สวยศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
เดี๋ยวดูคอยดูของต้าแล้วแกจะรู้ว่าเวลามัดมันออกเป็นไงอันนี้
ผสมกัน
ชึบ นี่ไง มันหายไปไหนหมด อันนี้คือ
แต่ว่ามันไม่ซึมเข้าไปข้างใน
ต้องไม่พี่เขาก็บอกอยู่ให้ให้กดแล้วก็บีบลงไป
นี่ไอ้ต้ามึงดู มึงดูของกูดิเป็นไงล่ะ
การเล่นละเลงแล้วก็ถูมาซะขนาดนั้น
อ่ะอันนี้โกงนะ อันนี้ถือว่าโกงนั่นน่ะปกติมีคนทำแบบอย่างนี้ไหมพี่แบบเคยมีแบบแบะออกมาแล้วก็ เอาสีใส่เทใส่ต่อไหม
ใครพูดศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
ฮะ แต่มึงกำลังเรื่องจะทำผิดแล้วตอนนี้
อ่าเฮ้ยเหมือนเฮ้ยมันเหมือนเทคนิคเทคนิคเลยสลัดสีอะ
อ้าว ผมสวยกว่าพี่อ่ะ
มึงโกงอ่ะ
ฮะ
ใครโกงตัดตัดช็อตที่ผมอันนั้นออกด้วย
เอามึงไม่ ก็มึงไม่ทีเดียวแหละ อ๋อมึงจะตัดตอนที่มึงไอ้นี่เอาออกแล้วก็เอาบึ๊บออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือของมึงสวยเลย อ่าแล้วแต่มึงชอบมึง
อ่า ก็เขาก็บอกอยู่ว่ามันซักออก ไอ้ตาพอแล้ว
หัวแม่ง
กูจะเป็น The Hulk
The Hulk ว้าว ว้าว
พี่ก็ไปนั่งให้มันทำเนาะ
The Hulk ดิ เห็นเขาเขียนว่า bad portrait
Bad portrait ไม่คือคือคืองี้ปกติอะภาพ portrait ก็คือภาพที่วาดภาพเสมือนจริงแต่ bad portrait น่าจะเป็นภาพล้อเลียนอ่ะให้เปิดก่อนเลย
donate ได้ตามใจศรัทธาเลยนะคะ
ยิ่งแย่เท่าไหร่ยิ่ง donate เท่านั้นครับ
เป็นกระดาษที่ค่อนข้างจะหนาอยู่
เอ้า ไม่เอาดูดีหน่อยล่ะ
ถ้าเขาวาดรูปควายนี่คือ donate เป็นพันๆเลยใช่ไหม
อยากไปวาดว่ะอยากลองไปนั่งวาดอ่ะ
พอพี่วาดเสร็จแล้วพี่สลับตำแหน่งหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวเขาจะไปวาดพี่
แล้วพี่ก็ donate ให้ผมเลย
ได้นะคะ บูธทางขวามือของ
เหมือนนะ
ก็จะเป็น
ตาโปนโปน มันเหมือนนะ
เจ๋งหน้าไม่ได้แย่เลยอ่ะเพราะวาดดีอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โคตรเจ๋ง เหมือนนะ
เฮ้ยผมนั่งคนนี้แทนได้ไหม
เออได้
นี่ผมให้ดูรูป
ดูดิเห็นไหมลายเส้นของแต่ละคนที่วาดอะไม่เหมือนกันเลย
โคตรน่ารัก
เออ
แต่ฟันเหยินไปหน่อยนะ
เขาเป็นแนววาดของเขา
เป็น feel กระต่ายทุกคนเลยใช่อันนี้ก็จะเป็น feel แบบเด็กเด็กๆแก้มปุยปุยใช่ไหมอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เอาไหมล่ะแวะตรงนี้เลยไหม
ขานาฏศิลป์
เชิญได้นะคะบูธของ
เอ๊ะน่าคุ้นคุ้น มันเคยมันเคยเจอที่ไหนมาก่อนแล้วมันเคยเจอเมื่อกี้ มันเคยเจอแล้ว กล้องมันตัดอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเราก็ถ่ายใหม่กันใช่ไหมอ๋อเราไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จัก
เราไม่เคยเจอตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้
เป็นบูธของสาขานาฏศิลป์นะคะ ให้เขียนความรู้สึกที่มีต่อสาขานาฏศิลป์นะคะหรือว่าบอกรักใครก็ได้
อ๋อเขียนความรู้สึกให้ใครก็ได้
งั้นให้ปื้อเขียนละกันอันนี้จะเขียนบอกรักใคร
บอกอะไรนะบอกรักใครก็ได้บอกชอบใครก็ได้
อ่า
เขาเรียกว่าดึงทรงก่อนดูเชิงว่าเขาสนใจเราไหม ชื่ออะไรจ๊ะ แน่อุ้ยชื่อของกับพี่ก๊อตเลย
ใบหมอนใบนาด เอาไว้ไล่ปอบ
ไอ้ตาเขียนได้ไหน
เขียนว่า
ใบหม่อนมีแฟนยังจ๊ะช่วย support อะไรนะเขาพูดว่าอะไร เฮ้ยพี่ตะโกนเลยผมช่วยตะโกนเอาเลยสามสองหนึ่ง
ช่วย support สินใจสิบเจ็ดหน่อยได้ไหมคะ
ช่วย support สินใจ
สิบเจ็ดหน่อยได้
ได้ไหมเออ ขอเบอร์ได้ไหมนี่นี่ดูดูเขาด้วยเผื่อหมัดสวนมาที่หน้ากู
ให้สี่สองมาที่จบเลยนะ
ขอ เบอร์ ได้ ไหม
เอาอ่านซะ อันนี้หยอกอันนี้หยอก
แต่ที่บอกค่ะ
อ๋อแปะแปะ อย่าลืมมาอ่านนะเฮ้ยเขียนเบอร์กูด้วย
เอาไอจีด้วยไหม
เขียนไอจีเลยเขียนไอจีกูเลยอ่ะ P U E D underscore T underscore T
P U
คลิปนี้ลงเมื่อไหร่บอกคุณเลยอันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่กูต้องบล็อกไอ้นี่ไว้ โอเคเขียนถึงผมเลย เอาเลย
ชื่ออะไรนะคะ
อ่าณเดชน์คูบิโกะ
โอเคค่ะ
Bro, what are you talking about, man?
เขียนเลยค่ะ
เขาถามชื่อว่าคุณชื่ออะไร
ไงวะณเดชน์คูบิโกะ
ชื่อปื๊ด
โอเคถึงพี่ปืนนะคะช่วย support อ่าน้องนาฏศิลป์หน่อยนะคะ
คำขอเหมือนกูเป็นมูลนิธิยังไงไม่รู้ช่วยช่วย support ค่าเทอมเท่าไหร่อันนี้
ตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทค่ะแต่แต่ว่ามีการปรับหลักสูตร
ฮ่า
เฮ้ยเดือนหนึ่งพี่ก็หาให้เขาได้ไหมเหรอ
หมดเลยอะสิหมดตัวเลยอะมีแค่นี้แหละครับ
เอาแค่นี้ก็ได้
เอาไอจีด้วยเผื่อมีคนอยากรู้
จำชื่อไอจีเองไม่ได้อะ
ไอจีผมไปก่อนไหมผมไม่
เอ๊ะจำไม่ได้เหรอ
อันนี้เริ่มนอกเรื่องนิดนึงแล้วนะเนาะ
ยาวแล้วตรงนี้ยาวเลยยาวแล้วจริงจังไปเวจริงจังกันแล้วแล้วทีนี้ไม่เล่นตลกตลกอะไรแล้วนี่เขา
อ่าไปติดให้เขาด้วย
อ่ะไปติด
อะไรอ่ะอ๋ออ๋อให้ติดเหรอนี่เลย เรียบร้อย
ไม่ติดข้างกันเหรอ
เอาอันนี้ไม่ใช่ของกูเหรอ ของกูอยู่ไหนอ่ะอ๋อนี่เหรอ
ให้พี่ๆค่ะ
ให้
อ๋อนี่ให้ให้หมดเลยเหรอ
ให้หัวใจพี่ๆใช่เลย
ผมขอเอาใจเดียวได้ไหมเพราะว่าผมไม่ชอบหลายใจอ่ะผมไม่ชอบหลายใจอ่ะ
ค่ะวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขานาฏศิลป์นะคะจะมีการจัดสอบ รายวิชาอีสานใต้นะคะ มีการ จัดแสดงนาฏศิลป์สร้างสรรค์นะคะที่โรงละครศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะรับชมฟรีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ย
ไปยังขอบคุณครับ
อ่ะ
เอาครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ไปขอบคุณนะคะ
เขาเขาเป็นถุงยางแจกฟรีด้วย
ดีมากเลยตรงนี้ อุ้ย เขาเหมือนจะมีหมากฝรั่งรสส้มหมากฝรั่งโอ้ช่วงนี้ฟันผุผ่านด้วยช่วงนี้ฟันผุ ครับกูเห็นทุกช่องไอ้เจ๊กมันก็ถือกล้องทุกครั้งเลยแหละ
แม่คือ
พูดบ้างไหมมามาเฉิดฉายบ้างไหม
แป๊บนึงนะทุกคนคือฉันฉันจะบอกอะไรให้
ว่า
ก็คือเมื่อกี้พี่เขาโปรโมทอะไรนะวันที่เก้ามีนาใช่ปะ
อ่ะ
มึงจะลงคลิปวันไหน
เก้าธันวาไป
ใช่พี่แก๊สไหมครับ
ก๊อตครับ ก๊อตครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้น้องเรียกคนนี้ว่าชื่ออะไรนะครับ
พี่แก๊ส
พี่แกเขาเดินมา
เดี๋ยวรีบถ่ายแล้วเราไปจับโจรต่อ
ไม่ประเด็นก็คือพี่ก๊อตอะถามผมซื้อไหมซื้อไหม
อุ้ยสวยจริงๆสวยจริงๆ
สวยนะสวยนะอันนี้คือภาพวาดเหรอ
ภาพวาด
ภาพวาด
วาดใน Procreate แล้วก็มาปริ้น
คือเขาใช้ Procreate แต่ว่าไม่ใช้บัตรอื่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ใช้แค่บัตรดินสอเหมือนวาดดินสอเองเลยอาจจะ
อืม
พี่ก๊อตมีแมวด้วย
อุ้ยคนน่ารักอะ เจ เค ดูดิ
รูปแมวเท่าไหร่ล่ะครับ
ถ้าถ้าขายที่งานเนี้ยร้อยห้าสิบแต่ว่าหมดแล้ว
แล้วตัวโชว์ล่ะ
ตัวโชว์เดี๋ยวขอเก็บไว้โชว์ไว้ทำ
อุ้ยวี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 
เอารูปไหน
อาจารย์เลือก
เอ้ยอาจารย์เฉลิมชัยครับเชิญนี่นะครับอาจารย์อาจารย์จากอาจารย์ที่วิเคราะห์แล้วรูปไหนสวยกว่ากันครับอาจารย์ช่วยวิเคราะห์รูปให้หน่อยได้ไหมครับ
จากที่วิเคราะห์แล้วเหรอ
ใช่ครับผมขอเสียงอาจารย์เฉลิมชัยด้วยครับ
กูทำเป็นตอนไหนเนี่ยมึงมึงไปดูที่ไหนมาเนี่ยว่ากูทำเหมือนทำเป็นเนี่ย
เอาอย่าเป็นแจ๊สชวนชื่นต้องทำให้เหมือนทุกอย่าง
มันต้องมีมิติที่จริงอ่ะอุ้ยมันสวยนะแต่ว่าอันนี้ดูรายละเอียดเยอะกว่าปะ
แกดูความลายเส้นตรงวัดดูตรงหลังคาเหมือนเขาตีเส้นให้เป็นแบบเส้นไขว้อย่างเงี้ย
เพื่อเป็นเกินเงาใช่ไหมพี่
ยิ่งยิ่งใช่ใช่ใช่
พี่ก็ใครจะซื้อพี่ก็จะซื้อเหรอ
ไอ้จ้าอยากได้
อยากได้เหรอ
อืม
อืมพอดีใช้ห้องเดียวกัน <coughs> คือเขาอยากได้ผมก็ต้องซื้อไปติดประดับห้อง
ไอ้ที่ห้าร้อยนี่คือห้าห้าร้อยเหรอห้าร้อยบาท
<laughs> ใช่
ใช่
อะไรบ้าง
ห้างานอย่างงี้นะนะ
ผมก็พันกว่า
เออ
ถูกจัง
เออใช่ไง
ไม่ถึงมันควรจะแบบ
ไม่คือคือต้องเข้าใจว่าเป็น
มันงานหมื่น
digital art แล้วก็ปริ้นออกมาอันนี้คืองานปริ้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาวาดใส่กระดาษ
อ๋อ อ๋อ
canvas อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะห้าพัน up
อืมอ๋อเขาปริ้นใส่เสื้อแบบนี้
เฮ้ยเจ๋เก๋วะเอองั้นให้ปืนเลือกดีกว่า
ชื่อเสื้อสวย
กูไปนอนด้วยเลยเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือไอเนี้ยมันชอบรูปหนึ่งฉันชอบรูปบน
เฮ้ย
เอางี้เออเอาทั้งสองเลย
เงินว่าได้เยอะเด้อ
อยากได้แบบภาพที่เป็นไวรัลหน่อยเนี่ยอันอันบนมันจะมีล้านสามวิวแล้วใน ไอ จี
อืม
มีรูปพี่ไหมครับ
อะไรอ่ะคนดูอยากดูมึงเลือกรูปไปตกแต่งห้องมึงไหมเนี่ย มึงเรียบเลือกเลือกเลือกเรียบอะไรวะ
รีบเลือก
เออ มึงรีบเลือกสิ
เลือกได้แล้วรูปร่างรูปร่าง
เจ็บจนพอการที่ใจมันจะทนไว้
เขาอุตส่าห์ชงว่าแบบเออรูปนี้มันดีมันเรื่องนั่นให้มึงให้เขาเลือกให้สุดท้ายมึงเอาอันนี้
ถือรูปวันดีกว่า
กูว่านั้นดีสุดเลย
เดี๋ยวกูกลับไปวาดให้ไปเอา อยากได้แบบไหนเดี๋ยวกลับไปวาดให้เลย
เดี๋ยวได้จากนี้สักห้าแผ่นอ่ะ
อ่ะได้
โอ้
คือที่จริงมันไม่ได้วาดยากนะไอ้พวกแบบอะไรอย่างอ่ะคือที่จริง ไม่มีใครฟังกูละไม่เล่นละ
ฟังอยู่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 
อ่ะรูปแบบนี้ไม่ได้วาดยากอ่ะ
คือถ้าจะให้ ถ้าอยากได้แบบอย่างนี้เลยนะแล้วก็พี่สามารถทำสองอันเนี้ยรวมกันเป็นภาพเดียวได้เลย
อ่ะ เชีย
มึงเอาไปเขามาสิเดี๋ยวกูแปะปิ้นเอาและไอ้แมวนี่ขายไหมแมว
เขาบอกเขาไม่ขาย จริงๆผมอยากได้รูปนี้มากกว่าไอ้สองรูปนี้อีก แต่ว่าเขาบอกว่ารูปเนี้ยมีคนซื้อไปหมดแล้วแล้วเขาผมเลยถามว่าโมเดลขายไหม
ไม่ไม่พี่ พี่ปืนหมายถึงไอ้แมวเนี่ย
เออกูหมายถึงแมวนี้ปล่อยมุกกูจางไปเลยทีนี้ กูสาเล่นแมวนี้อ๋อแต่มันหมายถึงแมวนี้
ก็พี่
อู้นี่มุกดีๆนะเนี่ยเอ้าเขาเซ็นเฉย
ย่า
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 ย่าย่าย่าถึงไหนแล้ว
คิดถึงย่าเหรอ
ย่าอันนี้นะครับคืออาหารที่พี่ก๊อตอยากจะถ่ายคืออาหารนานาชาติ
ตอนนี้เราถึง ใช่โซนอาหารเดี๋ยว
ที่พี่ก๊อตบอกว่าพี่ก๊อตจะมาถ่ายดีเดี๋ยวไหนได้นะ
เด็กร้องไห้เลย
เชื่อไหมครับเปิดรายการจากที่ทำไมมีแต่เด็กร้องไห้วะ
เออ นี่จะบอกให้ทุกคนตรงนี้คือโซนอาหารนานาชาติของฝั่ง เด็กเทคโนนะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบมินิแพนคงแพนเค้กซึ่งร้านมันน้อยมันน้อยเกินไปที่จะมาถ่ายก็เลยให้
แต่เขาก็บอกว่าอาหารถือว่าเป็นศิลปะรูปแบบหนึ่งนะ
ใช่
ถูก
ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ยังตรงธีมอยู่
ใช่
เนี่ยเห็นไหม
สักที
กันมาเหนื่อยๆ
ถึงถึงซีนที่แบบศิลปะหายไปปั๊บเป็นอาหารทรงกินปั๊บพี่จะค่อยเริ่มพูดอีกรอบหนึ่ง
เอ้าก็ตอนนั้นก็เป็นตากล้องตากล้องอยู่ตั้งไกลกูพูดมันจะได้ยินหรอก็ไม่กูก็ประหยัดพลังงานไว้ไง
อ่ะถึงเวลาแล้ว
เอาใหม่มาพี่ปื๊ดเปลี่ยนตัวเป็นพี่จริงละ
และ อุ้ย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 หนอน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 
มิสเตอร์ปื๊ดมิสเตอร์ปื๊ด
อ่ะถึงเวลาแล้ว
ทำไมมัน
เปรียบเทียบ
คือของของมิสเตอร์ปื๊ดอ่ะจะเป็นประมาณนี้แต่แบบเออเรียบเรียบแห้งๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นมิสเตอร์แปะที่จะอ้วนๆ
อ๋อมึงมางาน art มึงมากินตั๊กแตนทอดเอาอันนี้ไม่ได้รถรถรถไฟอะไร
รถด่วนถ้าเราเจ็บคออยู่เรากินได้ไหม
นี่ก็เจ็บ
ไม่ไม่ควรทั้งสิ้นเลย
ไม่เป็นไรก็ให้คนอื่นกินไง
คนอื่นกินจ้ะ
นิสัยเสียดูดิแม่งหน้าเขียวหมดแล้วเนี่ยดูหน้ากูเนี่ย
เอาก็พี่คือเดือหัก หูก็เขียวตัวเขียวก็ไม่แปลกทำไมแมลงทอดราคาถึงแตกต่างกันวะพี่ก๊อต
ความหายากหาง่าย เออด้วงไม้ไผ่ก็ต้นหนึ่งก็จะมีแค่ป้องเดียวแล้วก็ด้วงสาคูก็คือ
เท่านี้ป่ะ
ภาคอีสานไม่มีต้องนำเข้าจากภาคใต้
กินน้ำป่ะ
อันนั้นลำไยเหมือนกัน
กินไหม น้ำอะไรพี่
ลำไย
น้ำอะไรลำไยสามชาไทยหนึ่งครับ
ชาไทย
ชาไทยไม่เอาดีดนะครับ
ฮะ
ไม่เอาดีด
เอาจีด
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะฮะ
ตายคิดถึงอ่ะ
ไม่ใช่เช็คไอจีน้อง
พอดี
เช็คไอจีน้อง
แล้วเขาได้เปิดสาธารณะหรือส่วนตัว
ปิดมิดชิดเลยปิดมิดชิดเลย ไม่เห็นอะไรเลย
พอดีพี่ปื๊ดเจอแฟนเก่านะครับอยู่ตรงนั้น
ไม่ต้องบู
ปื๊ดอ่ะเจอคนนั้นแล้วพี่ปื๊ดบอกว่าพี่ปื๊ดเคยมาเดินเขาที่นี่ด้วยรอบนึงพี่ปื๊ดหลังจากพี่ปื๊ดก็เลยเงียบมาตลอดทางจนถึงตอนนี้
ไม่น่าเลย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจพี่
ไม่น่าเลยว่ะ
ให้ต่อจากนี้อีกไหมแบบอะไรหลังจากนี้อีกไหม
กูไม่น่าเล่าให้มึงฟังเลยว่ะ
แล้วเขาก็ชอบ
ไม่จริงนะครับมันพูดมั่ว ผมไม่ได้พูดอะไรให้มันฟังเลยมันแต่ง
เอาแค่ผมพูดหมดเลยนะ
โอ้ทำไมผมกูยุ่งให้กูพูดไหมล่ะ ให้กูพูดลงไหมเอาไหมมีคดีติดตัวนี่เราอะเอาไหมล่ะ
หมดก็คือเรื่องไม่จริงทั้งหมด
ใช่ไหมเรื่องไม่จริง แต่การเล่านิทานมันก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ
ถือว่าเรายังรักกันอยู่ เราเลิกพูดเรื่องพวกนี้กันดีกว่า
อุ้ยอุ้ยแมวตัวนี้อีกแล้ว แมวตัวนี้อีกแล้ว เมื่อวานก็มาขอเล่นกับแมวนิดนึงได้ไหมครับเมื่อวานก็มาใช่ไหม
ใช่ครับน้องชื่อเจ้มจนครับ
เจ้มจน
ใช่ครับ
น้องชื่อเจ้มจนมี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  หลับเร็วหลับเร็วหลับเร็ว น่ารักเนาะ
พี่ก๊อตมันหมดละ
หมายถึงว่า ของกินเริ่มหมด
ถึงตังผมจะหมดละ
น่าสงสารตอนบ่ายให้ฉันจ่ายค่าข้าวให้อยู่เลย น่าสงสารมากหมดแล้ว นี่แหละอาหารนานาชาติที่ฉันบอก
มันคืออาหารนานาชนิดไม่ใช่อาหารนานาชาติ
นานาชาติ
ก็คลิปพี่นะก็จะยาวประมาณสิบนาทีได้ถ้าถึงไปได้
น่าจะใช่ทุกคนตอนนี้เราก็เดินงานที่อาร์ตเลนเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงต่อ
เรากลับมาที่ร้านที่เราเคยถ่ายรูปไว้เรามาเอารูป ไปดูกันว่ารูปที่เราถ่ายเป็นยังไง
<laughs> น่ารักน่ารักจริงๆเอายังไม่ได้พินเลย
นานไหมครับ
คิวต่อไปอีกประมาณเท่าไหร่นาทีครับ
ประมาณยี่สิบสอง
โอ้
เดี๋ยวจะรับพรุ่งนี้
เรามาอีกรอบหนึ่งไหมล่ะ
ทำการกุศลไหม
ฮะ
บริจาคให้พี่แกไปดู
บริจาคไปดูอะไร
ก็เราค่อยมาเอาอีกรอบหนึ่งพี่ก๊อต
ได้ได้ได้
มาเอาพรุ่งนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่มาด้วยแล้วนะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาเองโอเคไปเดี๋ยวปิด
เหนื่อยแล้ว
อ่ะ
คลิปเลยก็งานอาร์ตเลนนะฝากไว้ไป
มึงพูดสิ
เออ
สำหรับวันนี้ก็ฝากไฮโยไฮโย
เออ
ไฮโยเจลลี่ไฮเอชาและฝากเพื่อนเราทุกคนด้วยสำหรับวันนี้ผมไม่มีอะไรมากผมแค่อยากมาเที่ยวงานนี้เฉยๆครับ สวัสดีครับ
ความสุขส่วนตัวมันเลย ไป
อ่ะพูดดิ พูด
เอามึงปิด
พูด
เอา ให้กูพูดเหรอ
เออ